โรงเรียนราษฎร์พัฒนาตั้งอยู่หมู่ที่ 3 บ้านแสนสนุก ตำบลพระแก้ว อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัยถึงมัธยมศึกษาตอนต้น ปีการศึกษา 2566 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 295 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 25 คน ภายใต้การบริหารงานของนายอาคม เขียวสะคู ผู้อำนวยการโรงเรียนราษฎร์พัฒนา และนางภาลิดา จันทร์สว่าง รองผู้อำนวยการโรงเรียนราษฎร์พัฒนา
รูปแบบกระบวนการบริหารจัดการภายในสถานศึกษา โรงเรียนราษฎร์พัฒนา ใช้การบริหารจัดการคุณภาพการศึกษาแบบ PDCA บวกด้วยอาคมโมเดล เป็นตัวขับเคลื่อนและพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ 5 ปี และแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณรองรับ และใช้ขับเคลื่อนสู่เป้าหมายของงานและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนเป็นสำคัญ ประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา นางภาลิดา จันทร์สว่าง รองผู้อำนวยการโรงเรียนราษฎร์พัฒนา ได้เลือกประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2566 ในเรื่อง การพัฒนาห้องเรียนคุณภาพด้วยกระบวนการนิเทศชั้นเรียน โรงเรียนราษฎร์พัฒนา นางภาลิดา จันทร์สว่าง นอกจากจะใช้กระบวนการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษาแบบ PDCA บวกด้วยอาคมโมเดลแล้ว ในส่วนของคุณภาพในห้องเรียน ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผู้บริหารให้ความสำคัญ และเพื่อให้ตอบรับกับนโยบายของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 เกี่ยวกับห้องเรียนคุณภาพ จึงเลือกที่จะพัฒนาห้องเรียนทุกห้องในโรงเรียนให้มีคุณภาพ โดยใช้กระบวนการการนิเทศชั้นเรียนเป็นสำคัญ และได้ใช้ CATS Model เข้ามาร่วมขับเคลื่อนกระบวนการด้วยวงจร PDCA เพื่อนำไปสู่การพัฒนาห้องเรียนให้มีคุณภาพต่อไป CATS Model มีรายละเอียดดังนี้ C Cooperation คือความร่วมมือของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอน A Assessment การประเมินผลว่างานและกิจกรรมการเรียนการสอนเป็นไปตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่วางไว้หรือไม่ T Target คือเป้าหมายที่ชัดเจน โดยเป้าหมายนี้ได้มาจากการร่วมมือ การวางแผนของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง S System Theory คือทฤษฎีระบบที่นำมาใช้เป็นตัวขับเคลื่อนการนิเทศ โดยทางโรงเรียนราษฎร์พัฒนาได้เลือกเอากระบวนการวงจรคุณภาพ PDCA เข้ามาใช้เป็นตัวขับเคลื่อนการนิเทศห้องเรียน ทั้งนี้ก็เพื่อให้เกิดการนิเทศชั้นเรียนครอบคลุมทั้ง Input Process และ Output กระบวนการนิเทศชั้นเรียน ขั้นที่ 1 ขั้นวางแผน จะใช้ C Cooperation โดยผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายจะร่วมกันประชุมเพื่อวางแผนการนิเทศ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง คณะกรรมการร่วมกันกำหนดรูปแบบการออกนิเทศ และกำหนดระยะเวลาการออกนิเทศ โดยทางโรงเรียนราษฎร์พัฒนาได้ดำเนินการออกนิเทศชั้นเรียนอย่างเต็มรูปแบบ อย่างน้อยชั้นเรียนละ1ครั้ง ในเรื่องของการนิเทศเอกสารชั้นเรียน การนิเทศการสอนของครู การสุ่มตรวจสมุดงานนักเรียน และผลงานนักเรียนในชั้น และยังเป็นการติดตามงานที่ต้องปรับปรุงแก้ไขจากกิจกรรม PLC ของช่วงชั้นนั้นๆด้วย ขั้นที่ 2 ขั้นดำเนินงาน ในขั้นนี้ ผู้บริหารและคณะกรรมการนิเทศจะออกนิเทศตามรูปแบบและระยะเวลาที่กำหนด เพื่อทำการตรวจสอบและประเมินผลการทำงาน และการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนว่างานและกิจกรรมการเรียนการสอน เป็นไปตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่วางไว้หรือไม่ ในขั้นนี้จะใช้ A Assessment เข้ามาร่วมในการนิเทศ ขั้นที่ 3 ขั้นตรวจสอบและประเมินผล ในขั้นนี้ผู้บริหารออกดำเนินการนิเทศชั้นเรียน โดยการตรวจสอบและประเมินเอกสาร สังเกตการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครูในคาบเรียนอย่างน้อย 1 ชั่วโมง สุ่มทดสอบ สอบถาม ขั้นที่ 4 ขั้นปรับปรุงแก้ไขและพัฒนา ในขั้นนี้ทางโรงเรียนจะประชุมและแจ้งระดับผลการนิเทศว่าแต่ละชั้นเรียนมีผลการนิเทศอยู่ในระดับใด มีห้องไหนที่ต้องปรับปรุงแก้ไขอย่างเร่งด่วน แก้ไขในส่วนใดบ้าง และมีห้องเรียนไหนที่มีผลการประเมินอยู่ในระดับดีหรือยอดเยี่ยม ที่ห้องอื่นควรเอาเป็นแบบอย่าง และต้องไปช่วยเหลือห้องอื่น และสมควรที่จะส่งเข้าประกวดห้องเรียนคุณภาพในระดับเครือข่าย และระดับที่สูงขึ้นต่อไป ในชั้นนี้ เมื่อทุกห้องเรียนได้รับทราบผลการนิเทศแล้ว ก็ต้องนำผลการนิเทศจากการนิเทศชั้นเรียนไปปรับปรุงแก้ไข โดยการร่วมวางแผนกำหนดเป้าหมาย และดำเนินการตามแผนและตัวชี้วัดตามเกณฑ์ โดยการประชุมกลุ่มย่อย PLC หรืออาศัยบุคลากรทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหา โดยการเสนอประเด็นการพัฒนาที่วาระการประชุมของทางสถานศึกษาต่อไป ผลลัพธ์ที่ได้จากการดำเนินงานประเด็นท้าทาย ผลลัพธ์เชิงปริมาณ 1. ด้านผู้เรียน นักเรียน90%มีพัฒนาการด้านการเรียนรู้เต็มศักยภาพของตนเอง ซึ่งเป็นไปตามข้อตกลงที่ให้ไว้กับผู้บังคับบัญชาเมื่อต้นปีงบประมาณ 2. ด้านครูผู้สอน ครู ร้อยละ 95 สามารถจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบ Active Learning ได้ในระดับดีมาก สามารถผลิตสื่อและสร้างนวัตกรรมสำหรับใช้กระบวนการเรียนการสอนได้เหมาะสม ซึ่งมีค่าร้อยละสูงกว่าข้อตกลงที่ให้ไว้กับผู้บังคับบัญชาเมื่อต้นปีงบประมาณ 3. ด้านสถานศึกษา ห้องเรียนทุกห้องมีการปรับปรุง พัฒนา มีความพร้อมเชิงโครงสร้างพื้นฐาน และมีบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ ซึ่งเป็นไปตามข้อตกลงที่ให้ไว้กับผู้บังคับบัญชาเมื่อต้นปีงบประมาณ
วันอังคารที่ 12 กันยายน 2566 ที่ผ่านมา นำโดยนายอาคมเขียวสาคู ผู้อำนวยการโรงเรียน นางภาลิดาจันทร์สว่าง รองผู้อำนวยการโรงเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมการประเมินห้องเรียนคุณภาพ ระดับกลุ่มเครือข่าย สังขะ 5 ศรีบูรพา ผลในการประเมินห้องเรียนคุณภาพในครั้งนี้ ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 นางสาวทองศรีใบพลูทอง 2. ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นางจินตนาชินพันธ์ 3. ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นางสาวอารยานิธิธรรมธาดา 4. ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นางสาวสุจินดาบุญประจำ 5. ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นางสาวกัญญารัตน์ภูมิลักษณ์ 6. ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นางธีราวรัตน์สวยรูป การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ระดับเครือข่าย และเป็นตัวแทนเข้าแข่งขันระดับเขตพื้นที่การศึกษา จำนวน 24 รายการ
การประกวดคัดลายมือ เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา